ใครไม่ชอบกินมะเขือเทศหรือว่ากินมะเขือเทศยากๆอ่ะอยากให้ลองเมนูนี้ เป็นเมนูเดียวที่ฉันกินมะเขือเทศได้เยอะที่สุดทำง่ายแล้วก็วัตถุดิบไม่เยอะด้วย ส่วนผสมหลักๆก็จะมีแค่มะเขือเทศราชินี หรือว่าใครจะใช้เป็นมะเขือเทศค็อกเทลก็ได้แล้วแต่ชอบ แล้วก็ Mozzarella อันนี้จะใช้เป็นแบบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ fat นะ เวลาหั่นก็ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบ หรือจะไม่หั่นเลยก็ได้ เพราะว่าฉันก็เคยเห็นฝรั่งเขาทำแบบไม่หั่นเลยก็มีนะ แล้วก็เนี่ยอีกอันนึงก็จะเป็นกะเพราอิตาลี ก่อนจะเอามาตกแต่งจานก็เอาไปล้างก่อนสักนิดนึง เดี๋ยวคุณแม่อสมผ่านมาท่านเห็นท่านก็จะไม่สบายใจเนาะ จากนั้นก็โรยเกลือนิดนึง แล้วก็พริกไทยดำ ขั้นตอนสุดท้ายก็ราดด้วยน้ำมันมะกอก แล้วก็ balsamic vinegar เนี่ยแค่นี้ ราดฉ่ำๆก็แล้วแต่ความชอบไปเลยจ้ะ ใครอยากได้ฉ่ำมากฉ่ำน้อยก็นั่นแหละ เสร็จแล้ว เนี่ยง่ายไหม เป็นเมนูสลัดสำหรับคนที่ขี้เกียจทำกับข้าว หรือว่าไม่มีเวลา อร่อยมากไปลอง